เองครับ อีกแล้วครับตัวเดิม copper sulfate หนักเท่าไหร่ครับ160 159.5 นี้ก็เป็น250ตีซะเป็นอย่างนี้ กี่โมลทันที 0.1 โมลถูกไหมครับ ลงในน้ำ180 กรัม มีน้ำหนักตัวถูกเท่าไหร่ครับเหมือนเดิมบอกพี่แล้ว น้ำหนักตัวถูก ต้องเป็น 16 กรัมถูกไหมเพราะมันเลขมันลงตัวเป๊ะเลย คิดเป็นกี่โมลครับ 0.1 โมลนะ น้ำเท่าไหร่น้ำ180 กรัม กี่โมลครับ โหข้อนี้เลขสวยสวย10 โมลพอดีพี่แต่งข้อนี้ตอนอารมณ์ดีมั้งเลยเลขสวย นะครับทำเป็นกิโลก็คือ 0.18 ลูกบาศก์เซนนะ สารละลายลบเขาได้บอกได้สารละลายเท่าไหร่ครับ กี่กรัมเนี่ย25ใน180เป็น205 กรัมถูกไหมรวมแล้วอ่ะนะ ความหนาแน่นให้มาแล้วเอามาหารปั๊บได้200ลูกบาศก์เซนพอดีเลย ทันพี่ไหมครับ M เท่ากับ D V เท่ากับ M ส่วน D ทันนะ สับสนประมาณนี้โยงให้นิดนึงอ่ะ นี้อ่ะ ถัดมายังไงต่อ โมรวมก็เป็น 10.1 โมลถูกไหมรวมแล้วนะ ลูกบาศก์เซนทำเป็นลิตรก็ 0.2 โหข้อนี้เลขสวยสวย เปอร์เซ็นต์ครับก็คือ16หาร180คูณ100อันนี้ก็เกือบสวยแล้วนะ8ส่วน9เท่าไหร่ครับ8ส่วน9
หาร
ขอโทษ205ไม่ลงถัดมา16หาร200คูณ100โอ้นี้สวย 8% เนาะ อันนี้เท่ากับ 8% โมลต่อลิตรก็ 0.1 หาร 0.2 เท่ากับ 0.5 โมลาร์นั่นเอง โมลต่อกิโลก็ 0.1 หาร 0.18 อันนี้ก็คือ5ส่วน9เท่ากับ 0.55 ซ้ำนั่นเองครับ โมเลลใช้ m เล็ก x ตัวถูกก็คือ 0.1 หาร 10.1 x ตัวทำก็คือ10หาร 10.1 อันนี้คิดเลขได้นะ หรือจะจับลบกันก็ได้นะครับ เทคนิคเดิมเหมือนเดิม พอได้นะ ลองดูอีกข้อหนึ่ง ข้อ 5 เตรียมแมกนีเซียมคลอไรด์โดยละลายผลึกแมกนีเซียมคลอไรด์ 0.7 น้ำ 66.3 กรัมลงในน้ำจนได้สารละลาย300ลูกบาศก์เซน ทำไงครับอ่ะตรงนี้แมกนีเซียมคลอไรด์หนัก 95เอ้ยทำไมเร็ว บวกในใจแล้วใช่ไหมเยี่ยมครับ 0.7 น้ำตัวละ18 18 7 126บวก95เป็น221 221คิดในใจออกไหม เฮ้ยเลขมันสวยเนาะก็คือ 0.3 โมล ได้แล้วนี่ 0.3 น้ำหนักตัวถูกละลายต้องเป็นเท่าไหร่ครับหักน้ำออกไปแล้ว เท่าไหร่ 228.5 ป่ะ เธอแค่เอา 0.3 ไปคูณ 95 เธอก็ได้แล้ว ใช่ไหม จริงไหมครับ เอา20เอา 0.3 ไปคูณน้ำหนักของแมกนีเซียมคลอไรด์ไง ถัดมาอ่ะเขาบอกจนได้เห็นไหมมีคำว่าจนได้แปลว่าต้องใส่ตรงนี้เป็น300ลูกบาศก์เซน แล้วเดี๋ยวความหนาแน่นมันจะโยงมานี่เอง นะครับความหนาแน่น 1.121 เอาไปทำอะไรครับ เอาไป คูณหรือเอาไปหาร ปริมาตรเนี่ยเอาไป คูณเพราะว่า D เท่ากับ M ส่วน V M เท่ากับ dV นั่นเอง คูณออกมาได้เท่าไหร่ครับ121คูณ3ได้300 363อย่างนี้ถูกไหม 336.3 นี่ ทันไหมครับ แล้วเราก็จะได้น้ำหนักของน้ำทันทีจับอันนี้ลบกันปั๊บได้น้ำเลยได้300เท่าไหร่วะ 7.8เราจะได้โมลน้ำทันทีคือ 307.8 หาร 18 เท่ากับกี่โมลนะ18 1ก็คล้ายๆตะกี้ป่ะ300กว่าๆเนี่ยนะ18 1 18แล้วเศษ12 1 2 7 17ใช่ได้ประมาณ17นิดๆเลยอ่ะ .1 แล้วกันนะ เป๊ะเลยป่ะ เป๊ะเลย อันนี้ก็เป็น โมลรวมก็เป็น 17.4 แล้วเห็นไหมครับกิโลกรัมก็ 0.0 0.3078 ลิตรไม่ต้องมีปัญหาก็คือ 0.3 ลิตรนั่นเอง อ่ะใส่เลยครับเปอร์เซ็นต์ก็ 28.5 หาร เท่าไหร่วะ 336.3 คูณ 100 นี่ก็เป็น 28.5 หารด้วย 300 คูณ 100 อันนี้เลขสวยได้เท่ากับ 9.5% ถัดมานี่ได้ 0.3 หาร 0.3 ก็เท่ากับ 1 โมลาร์ อันนี้ 0.3 หาร 0.3078 เลยเป็นโมเลล x ตัวถูกเป็น 0.3 หาร 17.4 นี้ 1 ลบ x ตัวถูกง่ายกว่า พอเห็นภาพนะครับว่าประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูถึงแบบฝึกหัดละเรามาดูว่าโจทย์มันออกยังไงกัน เร็วไปไหมครับ ความหนาแน่นเนี่ยใช้ตลอดนะ โรงเรียนเธอชอบให้ใช้ความหนาแน่นในห้องสอบ เพราะว่าข้อสอบอาจารย์พอยากมาก นะเราจะไม่เอ่ย นะครับเคยทำกันยังม.4 เจอไหม เนี่ยข้อสอบก็จะพอรู้เนี่ยอย่างนี้ครับเขาบอกน้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งมีความหนาแน่นเท่านี้เท่านี้ มีแอซิติกอยู่8%โดยน้ำหนักคือโดยมวลไง100 กรัมมีอยู่8 กรัม เดี๋ยวก่อนแอซิติกเขียนเป็นยัง CH3COOH ถ้าเขียนไม่เป็นก็จบตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ น้ำส้มสายชูนี้ที่มีความเข้มข้นเป็นกี่โมลต่อลิตรเห็นยังว่าเขาให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลแล้วเขาต้องการเป็นโมลต่อลิตร แล้วเขาก็ให้ความหนาแน่นมา เธอก็ต้องค่อยๆนึกถึงตารางแต่ไม่จำเป็นต้องทำทั้งตาราง เธอดึงส่วนที่ใช้งานมาใช้ ตั้งยังไงดีอ่ะลองคิดด้วยตัวเองก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูว่าทำไงให้เข้าใจ เธอแค่เขียนตัวถูกตัวทำแล้วก็สารละลาย แค่นี้เองเขียนขึ้นมาแค่นี้ เอาเท่าที่ใช้เท่าที่จำเป็น สิ่งที่เขาให้มาก็ใส่ได้เลย คนที่จำสูตรอะไรมาอย่าไปใช้นะครับมันไม่เข้าใจไงสูตรเนี่ย ไอ้เปอร์เซ็นต์คูณอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องจำใช้วิธีเนี้ยมันจะเข้าใจ นะตั้งยังไงครับ เขาเริ่มต้นมาจากเปอร์เซ็นต์โดยมวลก็บอกเลยว่าตัวถูก8กรัมสังเกตไหมต้องเขียนหน่วยนะครับถ้าไม่เขียนหน่วยเดี๋ยวหลงหลังๆจะหลง ต้องมีตัวทำ92กรัมถูกไหมแล้วสารละลายถึงจะเป็น100กรัมได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของข้อนี้เลย เสร็จปั๊บ ตัวนี้โมเลกุล60ใช่ไหม เธอเปลี่ยนเป็นโมได้ทันทีเห็นไหมครับก็คือหาร60ถูกไหม มันก็กลายเป็นโมละ กี่โมครับ ก็8ส่วน60โมติดไว้ก่อนติดไว้อย่างนี้แหละ เพราะเดี๋ยวตอนหลังมันตัดกันเอง สารละลายทำไงเป็นรูปบาศก์เซนครับ D เท่ากับ M ส่วน V V เท่ากับ M ส่วน D ก็100หาร 1.13 ก็คือ100หาร 1.13 ทำเป็นลิตรด้วยคูณพันไปเลยข้างล่าง สุดท้ายแล้วมันคือ 0.1 หาร 1.13 หน่วยเป็นลิตร นี่ไงคำตอบครับโมต่อลิตร เธอก็จับหารกันเนี่ยจับหารกัน ง่ายไหมครับ จับหารกันก็สับเศษเป็นส่วนใช่ไหมก็จะกลายเป็น8ส่วนด้วย60อันนี้ตัดกันไปแล้วเหลือ 0.1 0.1 ก็ไปไว้ข้างล่างถูกไหมครับ แล้ว 1.13 อยู่ข้างบนเนี่ยคำตอบเห็นชัดๆเลยเห็นไหม ก็อันนี้อ่ะโอ้ 0.1 กับ 0 60 ตรงนี้หายไป8ส่วน6ก็เหลือ4ส่วน3 4ส่วน3คูณ 1.13 ได้ประมาณ 1.51 ถูกไหม งงไหมครับ ลำดับการเปลี่ยนตรงนี้ไม่ยากเลยเนาะ สังเกตไหมเพราะว่าเราแยกเป็นตัวถูกตัวทำเป็นสารละลายปั๊บเราก็ทำทีละอันไง เราทำทีละแถวมันจะไม่งงต่างคนต่างทำแต่ถามว่า เราจะรู้ได้ไงว่าทำไปเป็นอะไร เราต้องมองภาพรวมให้ออกก่อนละข้อนี้ข้างบนต้องกลายเป็นโมถูกไหมข้างบนน่ะตัวถูกอ่ะเขาให้กรัมมากรัมเปลี่ยนเป็นโมมันง่ายเรารู้อยู่แล้วข้างล่างต้องเป็นลิตรกรัมเปลี่ยนเป็นลิตรเปลี่ยนไม่ได้กรัมต้องเป็นลูกบาศก์เซนก่อนโดยใช้ความหนาแน่น แล้วลูกบาศก์เซนเป็นลิตรมันได้อยู่แล้วตรงนั้น เนี่ย step แต่ละข้อจะเป็นอย่างนี้ครับฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องการตรงนี้ว่าระบบการเปลี่ยนหน่วยแต่ละตัวทำยังไง อ่ะถ้าข้อต่อไปทำเองครับแล้ว ข้อนี้จะใช้วิธีไหนกันครับพี่อยากดู คนที่เรียนมาแล้วก็จะ M1 V1 M2 V2 ใช่ไหมเคยเรียนยังสูตรนี้ พวกที่ไม่เคยเรียนเลยยิ่งดีครับพี่ชอบมากเลยพวกที่เรียนแล้วจะยึดติดว่า เฮ้ย M1 M2 V1 V2 แล้วก็มาแทนค่าอะไรอย่างนี้ได้หรอไหม มันก็จะ